สวัสดีครับเข้าสวนกับลูกเกษตรนะครับ 2020 นะครับ วันนี้นะครับ4โมงนะครับเราลงมาเร็วกว่า ทุกวันนะครับเพราะว่า เมื่อวานผมได้ดูแล้วว่าแม่ไก่นะครับฟัก ไก่นะครับจนเป็นลูกเจี๊ยบนะครับ หลายแม่นะครับหลายแม่เหมือนกันวันนี้ก็มาดูกันว่าเขาฟักหมดหรือเปล่านะครับถ้าฟักหมดแล้วผมก็จะเอาลงมาอนุบาลโดยการขังสุ่มนะครับเพื่อที่จะให้แม่ไก่เขาหัดสอนให้ลูกไก่กินอาหารแล้วก็กินน้ำนะครับก่อนที่เราจะทำวัคซีนนะครับไปดูกันเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับตอนนี้แม่ไก่ผมฟัก ออกมาเป็นตัวลูกเจี๊ยบนะครับอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 7 คอกนะครับ7แม่นั่นเองนะครับนี่ครับ ตอนนี้ แม่นี้นะครับแม่นี้ผมเอามาขังไว้ใน เล้าเล็กๆนะครับกรงเล็กๆที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ผมจะแบ่งเป็น2ล็อกนะครับ2ล็อกนะครับนี่แม่นี้ก็ ฟักออกหมดแล้วนะครับฟักออกหมดแล้วได้ประมาณสัก10ตัวนะครับ10ตัวผมก็จะเอา ให้เขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ มี ฟางนะครับมีฟางแล้วก็มีรางอาหารแล้วก็มีน้ำนะครับ ตอนนี้แม่เขาก็กกอยู่นะครับกกอยู่ ประมาณ10ตัวนะครับ10ตัวแล้วก็อีกล็อกนึงฝั่งทางนี้นะครับ อีกฝั่งทางนี้ก็ประมาณ แม่นี้8ตัวนะครับ8ตัวแล้วก็จะมีรางอาหารนะครับรางอาหารกับน้ำให้เขานะครับ เล้านี้นะครับ2แม่นะครับ2แม่ผมก็จะเอาไว้เล้านี้เหมือนกัน เพิ่งเอาลงเมื่อกี้นะครับเพิ่งเอาลงเมื่อกี้ เดี๋ยวเราก็มาดูฝั่งทางนี้นะครับฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็มี3แม่นะครับ3แม่ที่เขากกไข่อยู่นะครับกกไข่อยู่ นะครับ กกไข่อยู่ ครับ กกไข่อยู่แต่พวกนี้ก็ยังไม่ได้ฟักออกมาเป็นตัวลูกเจี๊ยบนะครับแต่เราก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางนี้กัน ฝั่งทางนี้ ครับ ไก่ผมจะออกมาเป็นรุ่นๆนะครับเป็นรุ่นๆเป็นชุดๆนะครับ เป็นชุดๆนี่ฝั่งทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งทางนี้ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ กกไข่อยู่นะครับกกไข่อยู่นี่ครับ กกไข่อยู่ นี่ ส่วนแม่นี้นะครับส่วนแม่นี้ ฟักออกหมดแล้วนะครับ สงสัยมีตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งที่เขาเพิ่งออกจากเปลือกไข่นะครับแต่ยังไม่แข็งแรงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อย มาเอาเขาลงนะครับแม่นี้ก็ประมาณ10ตัวเหมือนกันนะครับ10ตัวแข็งแรงเลยนะครับนี่ ครับแข็งแรงดูมีตัวหนึ่งครับที่เขายังไม่แข็งแรงผมก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราค่อยลง ส่วนที่อยู่ข้างล่างนะครับกรงผมเต็มหมดเลยครับ ทั้งสุ่มทั้งกรงนะครับที่ผมได้เตรียมไว้นะครับเต็มหมดเลยนะครับผมก็เลย เอาลงพื้นดินก่อน ตอนที่ ก่อนอายุเขานะครับเพราะปกติ รุ่นนี้ผมยังขังไว้ ในกรงอยู่นะครับแต่ว่ากรงเราเต็มนะครับ กรงเราเต็มผมก็เลยเอาลงก่อนนะครับผมก็เลยเอากรง ลงแล้วผมก็เอาชุดนะครับ ชุดนี้ นะครับนี่ เอามาใส่แทนนะครับเอามาใส่แทนโดยกันที่ว่ามีน้ำแล้วก็มีรางอาหารนะครับ มีรางอาหารอยู่ข้างล่างด้วยนะครับนี่ ครับผม แม่ไก่นะครับผมจะไม่ได้ใช้ตู้ฟักนะครับผมจะใช้แม่เขาฟักโดยธรรมชาตินะครับโดยธรรมชาติเลยนะครับ โดยธรรมชาติแข็งแรงนะครับนี่แข็งแรง ทำฝีดาษเรียบร้อยนะครับฝีดาษเรียบร้อย แต่ชุดนี้ยังไม่ได้ทำนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับรออีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับเดี๋ยวเราเข้าตลาดเราก็ไปซื้อวัคซีนฝีดาษมาทำเขานะครับกับนิวคาสเซิลนะครับหลอดลมนะครับ ผ่านไปนะครับ ช่องนี้นะครับช่องนี้ที่ผมว่าผมจะเอาไก่ดำหรือว่า ไก่ไข่มาลงนะครับนี่ ตอนนี้ลูกแม่ไก่นะครับที่ผมได้เอาลง วันนี้กับเมื่อวานนะครับนี่ครับ นี่ก็หนึ่งแม่นะครับเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ8ตัวนะครับ8ตัวเนี่ย มีน้ำกับรังอาหารให้เขานะครับ นี่8ตัวนะครับ นี่ครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่อีก สุ่มที่2นะครับ อันนี้ก็สุ่มที่3นะครับแม่นี้เยอะมากเลยครับประมาณ10กว่าตัวครับ นี่เลี้ยงลูกดีมากครับนี่ เลี้ยงลูกดีมากนะครับ แม่นี้ประมาณ5ตัวนะครับ5ตัว6ตัวนะครับนี่ ส่วนตรงนี้ นะ อันนี้ก็ลูกดกเหมือนกันนะครับลูกดกเหมือนกันครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณ7ตัวนะครับ7ตัวนะครับนี่ ส่วนล็อกนี้นะครับล็อกนี้อยู่ที่ประมาณ5แม่ นะครับ5แม่ ล็อกโน้น2แม่นะครับ2แม่กับ ไก่รุ่นเล็กนะครับ ไก่รุ่นเล็กอีก2รุ่นนะครับ2รุ่นเพราะว่าที่ผมให้เขาฟักเองเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราเอาตู้มาฟักนะครับเอาตู้มาฟัก เหมือนกับ เราจะเร่งให้เขาผสมพันธุ์กับ วางไข่เกินไปนะครับผมก็เลยให้เขาไปตามธรรมชาติก็คือ ผสมพันธุ์แล้วก็มีวางไข่แล้วก็กกไข่เสร็จก็ พอเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ยเขาให้เขาเลี้ยงเองนะครับให้เขาเลี้ยงเองจนลูกเขากินอาหารที่เราให้เองได้กินน้ำ กินอาหารเองได้นะครับพอดีเขาก็แม่ไก่เขาก็ฟื้นตัวพอดีนะครับฟื้นตัวพอดี เขาก็พร้อมที่จะมีชุดใหม่ให้เรานะครับผมจะไม่เร่งเกินไปนะครับ สังเกตดูไก่ผมนี่ ออกลูกดกมากครับออกลูกดกมาก แต่ละแม่นี่ก็แข็งแรงนะครับแข็งแรงเพราะว่าผมให้ เขาทำตามธรรมชาตินะครับตามธรรมชาติเลยนะครับผมจะไม่ได้เร่งอะไรเขา นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเข้าตลาดนะครับจะไปซื้อ พวกวิตามินนะครับวิตามิน B12 นะครับ วิตามินต่างๆแล้วก็ มาผสมน้ำให้เขากินเขาจะได้แข็งแรงนะครับเพราะช่วงนี้ ก็ฝนตกนะครับฝนตกทุกวันก็ อากาศก็ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนนะครับอากาศก็ชื้นด้วยเดี๋ยว ลูกไก่ของเราก็ จะไม่สบายได้นะครับดิ มา เยอะเลยนะครับ นี่เยอะเลย แล้วแม่ไก่ของผมนี่จะไม่จิกลูกเลยนะครับจะไม่จิกลูกเลย ถึงลูกตัวอื่นจะ เข้ามาปนนะครับเขาก็ไม่จิกเขาจะเลี้ยงหมดนะครับเลี้ยงหมดเลี้ยงลูกเขาด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกตัวอื่นด้วยนะครับเขาไม่จิกเลยสังเกตดู เขาเลี้ยงดีมากนะครับเขาเลี้ยงดีมากก็ฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้เราก็มาดูไก่ลูกเจี๊ยบกันนะครับกับ ฟาร์มนะครับฟาร์มของผมเองนะครับฟาร์มของลูกเกษตรนะครับ ก็เลี้ยงประมาณนี้ อ๋อ ผมเปิดไฟไว้นะครับเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับปิดไฟก่อนก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ เข้าสวนลำไยนะครับวันนี้ก็อยู่บ้านนะครับอยู่บ้านมาดูน้องไก่กันนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ